ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็ล่าสุดเราก็จะมาดู ความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของชาวกัมพูชาหน่อยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเศรษฐกิจด้านอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องขออนุญาตนะ เจ้าของคลิปเจ้าของภาพหรือว่าขออนุญาตคนเขมรก่อนที่ผมเอาคลิปนี้มาลงอ่ะด้วยมารยาทของเราคนทำคลิปใช่ไหม เราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนอะไรประมาณนี้นะก็ ทำไมเราต้องเอาคลิปเอาอะไรของเขมรมาลงมาดูมาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเขมรทำอะไรมันมีผลกระทบกับเราอันนี้ผมบอกตรงๆนะว่า เขมรทำอะไรก็แล้วแต่มันมีผลกระทบกับเราโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบทางด้านอะไรครับ เช่นการเคลมเนี่ยอย่างเงี้ยใครเป็นของจริงใครเป็นของแท้มันก็ต้องเอามาพูดคุยกันก่อน หาเหตุผลกันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไทยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขมรค่อนข้างที่จะ ได้มีชื่อเสียงทางด้านการเคลม ของไทยเป็นหลักนะแล้วก็จะอ้างว่าเป็นของตนเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปต่างๆที่ผมนำมาเสนอมันจึงเป็นคลิปว่า สิ่งที่สื่อเขมรแสดงขึ้นมาที่เอามาแสดงอะไรต่างๆน่ะ มันมีผลกระทบกับเราหรือเปล่าแล้วก็ต้องเอามาวิพากษ์วิจารณ์ดูนะครับลักษณะนั้นไม่ได้เป็นการเหยียดหยามเขมรแต่อย่างใดนะอันนี้ก็ต้อง คนเขมรก็ต้องเข้าใจผมนะในการทำคลิปเพราะว่าเราก็ต้องเอาความจริงมาพูดคุยกันนะครับ ล่าสุดนะก็จะมีเขมรก็จะมีการเปิดห้าง เรียกว่าคล้ายๆว่าร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ทนั่นแหละพูดง่ายๆว่าเป็นมาร์ท มินิมาร์ทว่าอย่างนั้นนะก็จัดอันดับให้เป็นมาร์ท 2.0 เลยว่าอย่างนั้น ก็คือมาร์ทใครก็เปิดได้มันก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าลาวจะเปิดมินิมาร์ทเขมรจะเปิดมินิมาร์ทพม่าจะเปิดมินิมาร์ทนะมันก็เป็นเรื่องปกติทำไมเราต้องไปให้ความสนใจ แต่ที่เขมรเปิดมินิมาร์ทนี่หนึ่งละประเด็นหนึ่งแล้วก็คือมินิมาร์ทเนี่ย ชื่อของมันนะครับมาเหมือนกับมินิมาร์ทบ้านเราก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองมินิมาร์ทของเราของไทยเนี่ยเซเว่น แต่มินิมาร์ทของเขมรชื่ออะไรครับโซเว่นอ้าว ทำไมมันต้องไปใช้ชื่อใกล้เคียงกับเราทำไมมันไม่ไปเอาชื่ออย่างอื่นแทน มันก็จะนี่แหละนี่เห็นไหมผมถึงบอกว่าทำไมต้องเอาหยิบยกประเด็นข่าวเขมรขึ้นมาพูดเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ย มันแอบอิงไทยหรือเปล่าเขมร เนี่ยสายการบินก็เปลี่ยนแล้วนะก็ถือว่าดีแล้วนะเราก็ชมเชยนะ สายการบินก็ไม่ก๊อปเราแล้วล่ะเมื่อก่อนก๊อปเรานะไอ้ลายม่วงนะ สายการบินของเขมรน่ะ ไอ้ชุดสบายอะไรน่ะ ชุดม่วงเดี๋ยวนี้ก็โอเคไปเปลี่ยนเป็นสายการบินอะไรก็ไม่รู้เหมือนอะไรเหมือนอีแรงเหมือนอะไรก็แล้วแต่ใครจะคิดใครจะมโนไปนะ ถ้าคนที่ไม่ชอบเขมรก็จะบอกว่าเป็นอีแรงแอร์ ก็ได้แต่คนที่ชอบก็บอกว่าจะเป็นหงส์อะไรก็ได้ก็แล้วแต่ไงมันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการก๊อปปี้อย่างเงี้ยก็ไทยมีเซเว่นเขมรมีโซเว่น <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเขมรล่าสุดวันที่ 21เนี่ยมกราคมที่ผ่านมาปี 2026 ก็ได้มีการเปิดมินิมาร์ทนะ เฟรชมาร์ทนั่นแหละมินิมาร์ทนะครับเป็นโซเว่นแต่ไม่รู้ว่าสงสัยมีสาขาเดียวนี่แหละนะทั้งประเทศ <laughs> มีสาขาเดียว แต่มินิมาร์ทของเราเนี่ยมันมีเซเว่นของเรามันมีทุกประเทศมันมี ทั่วประเทศนะเพราะง่ายๆหลายหมื่นสาขา เพราะนั้นการที่เขมรมาทำนี้ก็แล้วแต่แหละนะเปิดเซเว่นก็ถ้าเรามองดูก็เหมือนมันลอกเลียนแบบนั่นแหละพูดง่ายๆนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปชื่อนะเซเว่นก็มาเป็นโซเว่น องค์ประกอบภายในก็จะทำคล้ายกันบาร์เคาน์เตอร์ที่จัดเงินที่กดน้ำที่ขาย อะไรต่างๆเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะแม้แต่ผลิตภัณฑ์แต่ผมคิดว่ามันอาจจะมีของไทยหรือเปล่าแต่ผมฟันธงให้เลยว่า1เป็นสินค้าจากจีนเนี่ยต้องมี2สินค้าที่เขมรผลิตเองนะแต่ไม่รู้ว่ามาตรฐานหรือมีสารเจือปนหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับ ว่ากินเข้าไปแล้วมีอันตรายสะสมกับร่างกายหรือเปล่านี่ผมไม่รู้จริงๆนะ แต่เคยมีข่าวออกมาว่า สินค้าจากจีนสินค้าจากอะไรนะมันมีสารตกค้างเยอะสูงมากที่เป็นระดับกินสะสมอันตรายถึงชีวิต เด็กบางคนกินอาหารจากจีนกินฮอทดอกจากจีนเข้าไปท้องร่วงอันตรายเสียชีวิตมีข่าวมาแล้วในลาว มีข่าวมาแล้วในกัมพูชา แต่ปัจจุบันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะลักษณะนั้นก็ไม่ได้ไปใส่ร้ายจีนละไม่ได้ไปใส่ร้ายเขมรนะแต่นี่เราก็พูดกันไปตามหลักการนี่แหละนะลักษณะนั้น ก็ในพิธีเปิดนะผมก็ยิ่งตกใจกันไปใหญ่เลยแต่ตกใจชื่อเซเว่นโซเว่นแล้วนะผมก็ยังไปตกใจวิธีการเปิดคือนะ คนที่มาเปิดนี่ใส่ชุดสบายคล้ายคลึงไทยนะเอาบอกว่าคล้ายไทยก็แล้วกันละอย่าว่ามันก๊อปเลยนะ บอกไอ้สบายเนี่ยคล้ายไทยนะเป็นใส่ชุดสบายคล้ายไทยมากเลย ก็ดูแล้วก็เหมือนเป็นสบายไทยเลยแต่มันก็จะแตกต่างตรงหัวเล็กน้อยซึ่งเป็นเด็กนะเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนของเด็กสมัยนี้ จะโน้มเอียงมาทาง ประเพณีวัฒนธรรมของไทยถ้าว่าเป็นของ ขอม บรมัน นางอัปสรามันก็ไม่เชิงนะนางอัปสรามันก็ไม่เชิงเพราะชุดอะไรมันก็ไม่มีอะไรต่างๆมันจะดูแล้วมันไม่ใช่ชุดอัปสรา แต่มันจะคล้ายไทยมากกว่าก็คือคล้ายชุดไทยนี่แหละแต่เราก็ไม่ว่ากันว่ามีอัปสราแล้วแสดงตนเป็นอัปสราไปเลยเราก็ไม่ได้ว่า แต่เรามองดูแล้วมันก็เหมือนชุดไทยแต่หัวมันก็ อาจจะ ตรง มงกุฎอะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะไม่คล้ายคลึงเท่าไหร่ตรงบริเวณนั้นอันนี้ก็มีการมาไล่ลำกันนะไล่ลำการไล่ลำก็เหมือนไทยนี่แหละนะการไหว้การจีบการอะไรนี่แหละนะ ก็ดูแล้วก็เหมือนชุดสบายไทยเลยนะเราดูก็เป็นชุดสบายไทยนี่แหละนะก็เนี่ยก็ทำให้เราแบบ ทำไมประเทศเขมรมัน มันยอมรับหรือเปล่าว่าเคยตกเป็นอาณานิคมของไทยยอมรับไหม ว่าเขมรเคยตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ กษัตริย์เขมรเคยมาอยู่ในไทยรับวัฒนธรรมไทยไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการแสดงโขนละครการแต่งกายชุดไทยในราชสำนักในเขมร การร้องการรำอะไรต่างๆ นะครับเขมรยอมรับหรือเปล่าในปัจจุบันนี้เขมรยอมรับไหมเพราะปัจจุบันนี้เขมรต้องการชาติตนเอง ต้องการความมั่นคงทางวัฒนธรรมนะเขมรก็อาจจะไม่ยอมรับก็ได้ว่าสมัยก่อนเคยมีจริงก็อาจจะไปอ้างอะไรก็แล้วแต่ที่มันอ้างพูดมาแล้วมันสบายใจน่ะ ทำให้มันเหมือนดูว่ามันไม่ได้เคยตกเป็นเมืองขึ้นของไทย ทำให้มันมีความภูมิใจว่าพูดกับลูกหลานตนเองได้ว่านี่คือสิ่งของเราเองอย่างเงี้ยลักษณะนั้น อันนี้มันก็แล้วแต่เขมรไงแต่เราก็ต้องมองภาพเหล่านี้ว่ามันเป็นลักษณะนี้นะเราก็ต้องคือความจริงมันก็ความจริงแต่เราไม่ได้ไปเย้ยหรอกนะขอให้เขมรยอมรับความจริงบ้าง ให้เกียรติ original เขาอย่าไปอ้างแค่นั้นเองว่าตัวเองเป็นเจ้า original ชุดสไบเกิดในเขมรมันไม่สมควรที่จะพูดอย่างนั้นหรอกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมวยก็แล้วมวยก็อะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องพูด ก็บอกว่ามันก็คล้ายกันประเทศมันติดกันวัฒนธรรมมันก็ร่วมกันได้มวยมันก็มีที่ไหนมันก็มีนะไทยนะลาวมันก็มีมวยพม่าก็มีมวยเขมรก็มีมวยเหมือนกันที่คล้ายๆกัน แต่อย่าเสือกไปบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าอย่าเสือกไปบอกว่าตัวเองเป็น original ประเทศไทยก๊อปปี้มาอย่าพูดอย่างนั้นมันผิดใจกันเข้าใจไหมเนี่ยผมเตือนนะไม่ใช่ว่าผมเกลียดเขมรนะผมก็ไม่เกลียดสู้รบกันไปแล้วจบเราพื้นที่เราเข้าใจกันแล้วไทยได้ตรงนี้เขมรได้ตรงนั้นก็อย่า เอะอะมาเทิงอย่ามาแสดงโอหังวางก้ามให้เราได้ยินอีกเข้าใจไหม ในเมื่อมันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปก็มาเริ่มกันใหม่ได้ตรงนี้เป็นของไทยตรงนั้นเป็นของเขมรก็จบไปซะ แล้วทำพื้นที่พัฒนาของตนเองเราพร้อมจะสนับสนุนคุณเข้าใจไหม แต่ถ้าคุณไม่พอใจไม่ยอมไม่ต้องการจะแจ้งฟ้อง UN ฟ้องศาลโลกมันผมว่ามันอย่าไปทำเลยครับ เรื่องมันจะยืดยาวไปเรื่อยๆคนประชาชนคุณก็ไม่มีความสุขสงบนะ ประเทศชาติระหว่างไทยเขมรมันก็ไม่พัฒนานะคนในชายแดนมันก็จะเดือดร้อน แต่ถ้าเขมรมายอมรับความจริงซะเอาโอเคละสงครามเราพ่ายแพ้แล้วก็ได้ตรงนี้ก็ตรงนี้ยอมรับไป ตกลงพื้นที่ทำรั้วกันไปแล้วก็แล้วแต่อย่างเงี้ย เราก็เดินไปด้วยกันได้ผมบอกอย่างนี้นะไทยกับเขมรก็กลับมาเดินร่วมกันเป็นมิตรที่ดีระหว่างชาติระหว่างประเทศได้เหมือนกันไม่ได้มีปัญหา การที่เขมรจะชุดไทยไปใส่ ไปทำกิจกรรมต่างๆมันก็ได้แต่อย่าไปอ้างว่าตัวเองเป็น original แค่นั้นเองอย่าไปอ้างว่าชุดนี้กำเนิดในเขมรอย่าไปอ้างว่าไทยก๊อปปี้มาถ้าไม่มั่นใจก็อยู่เฉยๆแค่นั้นเองนะ เป็นอย่างนั้นอันนี้ผมก็บอกไว้เนี่ยเห็นไหมครับอย่างเนี้ย จากเซเว่นก็ไปเป็นโซเว่นนะ แล้วจากชุดไทยต่างๆก็เอาไปใส่ไปประยุกต์ใช้เป็นชุดเขมรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรามองดูมันก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ผมถามว่าเด็กไทยเรามันจะเอาหน้าไว้ไหนล่ะใช่ไหมล่ะครับเขมรเอาไปหมดแล้ว <laughs> เขมรเอาไปกินไปอ้างเป็นของตนเองแล้ว แล้วผมนะคนชุดไทยเจ้าของที่เขาสรรสร้างกันมาจริงๆมันจะทำยังไง ใช่ไหมล่ะครับ อย่างนี้นะครับอันนี้ก็นี่แหละก็วันที่21ที่ผ่านมาก็เปิดห้างขึ้นมานี่แหละนะเปิดมาร์ทสมาร์ทเปิด มินิมาร์ทขึ้นมานะครับ ก็ใช้ชื่อว่าโซเว่นภายในมีอะไรบ้างล่ะภายในนะ ในส่วนของก็มีลูกโป่งนะครับก็มีจัดบูธนะฮะ จัดเวทีนะครับข้างในด้านหน้าก็จะมีลูกโป่งวงล้อมอยู่นะเหมือนกับเปิดเซเว่นเลยนะเหมือนกันเลยกับเซเว่นเปิดยังไงก็เปิดเหมือนกัน รูปแบบเดียวกันแล้วก็เชิญสื่อมวลชนต่างๆเชิญอินฟลูเอนเซอร์ของเขมรต่างๆเข้ามาชิม มาชิมดูมาทำข่าวเชิญนักข่าวเชิญพวกยูทูบเบอร์เขมรนะเข้ามาแต่ผมไม่เห็นไอ้นี้นะไม่เห็นไอ้ยูทูบเบอร์เขมรคนหนึ่งนะที่มันไอ้บอยอ่ะไม่เห็นไอ้บอยมันน่าจะมาเปิดกับเขาหน่อยนะ ลักษณะนั้น ก็นี่แหละก็ด้านในเข้าไปก็มีพนักงานออกมาต้อนรับเป็นอย่างดีนะ มีเคาน์เตอร์เหมือนเซเว่นเลยเคาน์เตอร์ของเขมรนะก็เหมือนเซเว่นนั่นแหละนะครับ มีเคาน์เตอร์ พนักงานขายสัญลักษณ์สีส้มนะ สัญลักษณ์สีส้มเลยล่ะนะก็จะมี เบียร์มีเหล้าในมุมต่างๆเหมือนกับเซเว่นเรานี่แหละแล้วก็มีอะไรครับในมุมขนมขบเคี้ยวก็มีนะ พวกอะไรเนี่ยขนมเราดูสักยี่ห้อสิทาโร่ก็ ทาโร่สควิตนะครับก็ แต่ของเขมรทูโซ่นะอย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็จะเอาชื่อก็จะลอกเลียนแบบกันใกล้เคียงกันไปอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นปลาทาโร่รูปก็เหมือนกับไทยเลย <laughs> แต่มันไปเปลี่ยนชื่อใหม่อย่างเงี้ยก็มีนะปลาทาโร่ ลักษณะนั้นก็มีในก็เหมือนกับว่ามันก็เอาคล้ายๆไว้ก่อนกูเอาคล้ายๆไว้ก่อนอ่ะไม่เหมือนจริงกูก็เอาก๊อปไว้ก่อนกูคล้ายไว้ก่อนเพราะว่ายังไงคล้ายๆไทยกูก็ขายได้ เพราะการดีไซน์ของไทยมันชั้นนำอยู่แล้วไงเพราะนั้นการที่เราจะลอกเลียนแบบเครื่องหมายการค้าไทยมันเป็นเรื่องง่ายและเวลาลอกเลียนแบบเสร็จเอามาขายมันขายได้เร็วกว่าที่จะไปคิดเองเออเองซึ่ง original เขมรจริงๆมันไม่มีใครยอมรับ ถ้าใช้ชื่อเขมรเนี่ยคนแทบ จะขายไม่ได้แต่ถ้าใช้ชื่อของไทยร้านอาหารไทย สัญลักษณ์ไทยแบรนด์ไทยอย่างเงี้ยมันก็จะขายได้ผมถามว่าทุกวันนี้ไอ้ปั๊มพีทมันมีคนเข้าไหม ไอ้ปั๊มพีทเจ๊งไปหรือยัง ยังไม่ได้ไปดูในปั๊มพีทมา ก็ต้องดูด้วยนะฮะนั้นมันไม่ใช่เซเว่นไงมันไม่ใช่ไอ้ปตท.ใช่ไหมล่ะครับ ก็มีพวกขนมของหวานก็มีนะยี่ห้อโซเว่นก็มีโซเว่นผลิตเองก็มีนะก็แสดงว่าเป็นนักลงทุนอะไรนี่แหละนะ ก็จะเป็นมีกลุ่มทุนแหละเข้ามาทำนะครับกลุ่มทุนเขมรทำแบรนด์เพื่อชาติตนเองอะไรประมาณนี้นะก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแต่ ไม่น่าจะใช้เซเว่นเลย น่าจะเป็นเอสมาร์ทก็ได้เอสมาร์ทเอสแปดเนี่ยเลข8มาร์ทเนี่ย 8-24 ก็ได้ 8-24 ไม่ต้อง 7-12 7-11 เป็น 8 ขีดเปิด2 โมงเช้าไงเปิด2 โมงเช้าปิด 24 นาฬิกาไง ลักษณะเอา 8-24 ก็ได้ ลักษณะนั้นอันนี้มันบอกเป็นโซวานโซวานว่างั้นงั้นเซเว่นนะโซเว่นนะ อันนี้มันเขียนว่าโซวานนะ ลักษณะนั้น อันนี้ก็มีอะไรครับ มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะอันนี้ก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีฮอทดอกอะไรต่างๆแต่เมื่อเราดูแบรนด์แล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับก็จะมีมุมอยู่ Noodle Station นี่แหละ โซวาน 2.0 ของโซเว่นของ 2.0 ของ ไอ้เขมรเนี่ยแหละครับก็จะมีฮอทดอกมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีไอ้เครื่องอะไรนะมีอะไรมีผักใส่ด้วยนะมี เห็ดอะไรอย่างเงี้ยมีเห็ดมีอะไรใส่ด้วยไอ้ ลักษณะนั้นในส่วนของมินิมาร์ทของเขมรนะครับก็จะมีใส่ผักแล้วก็จะมีโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจีนนะครับพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆก็จะเป็นของจีนนี่แหละครับเป็นส่วนใหญ่นะก็ด้านหลังก็จะมีเหล้ามีเบียร์มีเคาน์เตอร์พนักงานนะลักษณะนั้น โดยส่วนใหญ่ก็มีภาคภูมิใจว่าสิ่งเนี่ยมันเป็นขายสินค้าที่ผลิตใน เขมรว่างั้นนะก็คุยว่าของตนเองมีเยอะแยะมากมายลักษณะนั้นนะ แล้วก็แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจีนก็มีเยอะนะเท่าที่ผมดูนะครับ แต่ยังไม่คงไม่วางสินค้าไทยเนี่ยผมดูนะ อันนี้ก็ถือว่าเขมรก็ดีอกดีใจนะได้มีเซเว่นกับเขาแล้วล่ะว่างั้น ลักษณะนั้นนะครับเรามาดูคอมเมนต์หน่อยหนึ่งนะครับ บอกโหนี่ไทยยังไม่มีเลยเซเว่นอีเลฟเว่นเหม็นทำไมเจริญจริงๆมีเซเว่นด้วยเด้อจริงๆด้วยว่างั้น มีร้านเดียวในประเทศไทยมีร้านเดียวในประเทศละว่างั้นคนไทยคนนี้บอกคนนี้คนลาวออกมาพูดบอกว่าอย่าให้รู้นะว่าขายสินค้าไทยด้วยว่างั้นคนนี้เป็นคนลาวนะครับบอกอย่าให้รู้นะว่าขายสินค้าไทยอ่ะว่างั้น คนนี้คนไทยคนนี้บอกว่าไม่แปลก ประเทศไหนเขาก็มี มินิมาร์ทมีอะไรนะมีมาร์ทกันแต่ว่าเพียงแต่เหมียนเพิ่งมีจริงๆน่าจะเปิดประเทศจุดพลุเลี้ยงฉลองนะ หอมกลิ่นฟาร์มเจริญหอมกลิ่นฟาร์มความเจริญนั่นงั้น คนนี้บอกโอ้ยบ้านนอกว่างั้นนะ คนนี้บอกอ้าวแล้วเพิ่งจะมีหรืออะไรเนี่ยยังไงอะเหม็นเพิ่งจะมีหรือทำเด็ก อะไรนะเด็กเฮอไปมาได้ว่างั้นทำเป็นเด็กเฮอไปได้ว่างั้นนะ คนนี้บอกเพิ่งมีห้างช้อปปิ้งเหรอว่างั้นนะมันเป็นคล้ายๆกับเป็นอะไรครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นมินิมาร์ทเป็น เหมือนกับโลตัสนะครับเอ็กเพรสนั่นแหละจากขนาดประมาณเหมือนกับโลตัสเอ็กเพรสนะประมาณนั้นนะครับ โพสต์อวดทั้งปีว่างั้นนะ เปิดไม่ดูเศรษฐกิจบ้านตัวเองเลยอยู่ไม่นานก็ไม่น่าจะรอดนะอะไรก็ทำเวอร์ในเขมรมักจะไปไม่รอดสักอย่างว่างั้นนะ ต้องติดธงชาติทุกอย่างว่างั้นคนนี้บอกฟินก็แค่ขายให้นักท่องเที่ยวแค่นั้นแหละคนธรรมดาใครจะเข้าไปซื้อว่างั้นนะ ซุปเปอร์แบบนี้ที่ไทยมีเป็นร้อยเป็นพันว่างั้น มีเงินซื้อไหมล่ะว่างั้นคนนี้บอกมีเงินซื้อไหมล่ะว่างั้นนะก็ นำเรื่องราวของเขมรกัมพูชาที่พัฒนาทางด้านมินิมาร์ทของตนเองมาหลังจากสงครามก็มีอะไรข่าวขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นทำมินิมาร์ท ไม่ว่าจะเป็นทำปลาไหลใส่กระป๋องไว้ขายแทนปลากระป๋องอันนั้นก็มันก็เป็นเรื่องราวของเขมรไปเอา คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามีข่าวอะไรก็เอามาพูดคุยกันนะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันครั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่อง Tana on tour ครับขอบคุณมากครับ